ติดตามความคืบหน้าคดีนี้คุณผู้ชมคะพ่อค้าแตงโม ถูกเพื่อนสนิทต้องบอกว่าราดน้ำมันจุดไฟเผาอย่างโหดเหี้ยมนะคะมีภาพวงจรปิดต่างๆเดี๋ยวไล่เรียงกันไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวของนายราเชนนี่แหละเดินทางมารับร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดอกไม้เขตยานนาวาหลังจากที่นายราเชนถูกนายเพลินเพลินนี่ก็เป็นเพื่อนกันปาถุงน้ำมันใส่แล้วก็จุดไฟเผาอาการสาหัสแต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานตอนบ่ายนายราเชนเสียชีวิตค่ะ ลูกชายลูกสะใภ้ที่มารับศพพูดกับทีมข่าวเสียงสั่นเลยบอกว่าในเพลินเนี่ยหรือว่าชื่อจริงๆเนี่ย อัคกร คนนี้รู้จักกับพ่อผมมาพักใหญ่แล้ว
ครับ
แล้วก็เคยมาช่วยงานในวัดด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าสนิทกันแค่ไหนส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายกับลูกสะใภ้บอกไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวที่คอยดูแลลูกๆแม้ว่าพ่อจะเลิกกับแม่ไปแล้วแต่พ่อยังดูแลลูกอยู่เสมอฟังเสียงครอบครัวผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ย่ำแย่
อืม
เพราะพ่อเคยคนที่หามาคือว่าคอยดูแลคอยช่วยเหลือ
ใช่เหมือนสมบัติครอบครัว
เป็นเสาหลัก
ครับผม
อืม
ถึงเขาจะมีมีแบบว่าเลิกกับแม่แต่เขาก็แบบเข้ามาดูแลลูกหลานอะไรเงี้ยในบ้านออกมาเถอะออกมารับกรรมเถอะ ใช่อย่าทำแบบนี้เลยชีวิตคนทั้งคนน่ะ เพราะว่าที่ก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาอ่ะมีแบบ คดีตั้งแต่ปีห้าหก
อืมค่ะเป็นคดีเลย
ฆ่าเหมือนกันครับ
อืม
ใช่
ถ้าเขาถูกจับมาดำเนินคดีรอบนี้อยากจะให้เขาถูกจัดการขั้นไหนยังไงบ้าง
ประหารเลยพี่
อืมเนี่ยลูกชายลูกสะใภ้บอกว่าออกมารับกรรมเถอะนะที่ผ่านมาคุณก็เคยมีคดีติดตัว ทีนี้คุณผู้ชมคะตอนนี้สาเหตุตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่าแต่ญาติญาติก็ไม่มั่นใจแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องชู้สาวเหมือนที่มีการตั้งประเด็นไว้ตอนแรกเพราะว่าทางฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยเลิกรากับหญิงสาวไปก่อนหน้าที่จะมาคบกับนายราเชนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสนบางโพงพางก็บอกว่าฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุคือในเพลินเนี่ยค่ะมาดำเนินคดีส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาเดิมทีแจ้งไว้สองข้อหานะคะก็คือหนึ่งวางเพลิงเผาทรัพย์และพยายามฆ่าแต่ต่อมาหลังจากที่นายราเชนเสียชีวิตต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มก็คือฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ
ครับ ย้อนไปดูเหตุการณ์ดังกล่าวอีกครั้งคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ไฟลุกไหม้นี่คือลุกคนนะฮะ
อืม
ติดคนครับ คนคนนั้นก็คือนายราเชน เกิดขึ้นในคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์ภายในลานจอดรถวัดดังย่านยานาวา วงจรปิด นะครับบันทึกภาพตอนที่นายราเชนถูกนายเพลินใช้ถุงน้ำมันปาเข้าใส่ แล้วก็จุดไฟเผาเลยนะครับก่อนที่ตัวเองจะหลบหนีไป พนักงานสอบสวนสนบางโพงพางไปที่เกิดเหตุก็ไปพบรถกระบะสีขาวบรรทุกแตงโมถูกไฟไหม้ด้วย นอกจากนี้ยังมีรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน ส่วนนายราเชนถูกไฟไหม้ทั้งตัวเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกนำส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะเสียชีวิตในช่วงบ่ายนะครับของเมื่อวานนี้ ที่มาที่ไปของเหตุการณ์คุณผู้ชมครับนายเพลินเนี่ยผู้ก่อเหตุคนนี้อายุสี่สิบหกปีเป็นอดีตคนขับรถของเจ้าวาดวัดดังกล่าวนะครับ มีเรื่องบาดหมางเรื่องชู้สาวกับนายราเชนมาก่อนประมาณสักหนึ่งเดือนแล้ว ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุได้เลิกรากับแฟนสาวของเขาไป จากนั้นมาทราบภายหลังว่าฝ่ายหญิงอ่ะ ไปศึกษาดูใจอยู่กับผู้ตายก็คือนายราเชน
ค่ะ
ก่อนจะเกิดอาการหึงหวง แล้วคาดว่าตรงนี้แหละจะเป็นมูลเหตุสำคัญของการก่อเหตุ ขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเคยนำอาวุธปืนไปข่มขู่ลูกชายของผู้ตายนะครับภายในบ้านพักอยู่ในชุมชนหลังวัด ชาวบ้านก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยนะฮะเพราะกลัว
อืม
กลัวว่านายเพลินคนนี้แหละ มีอาวุธปืนอ่ะถ้าไปวุ่นวายกับเขาเนี่ยอาจจะโดนกับตัวเอง ลูกชายผู้เสียชีวิตนะครับก็บอกว่าภรรยาคนใหม่ของพ่อชื่อไก่ อายุสี่สิบกว่าปีนี่แหละครับไม่เกินสี่สิบห้า อยู่กินกับพ่อมาประมาณสามเดือนเขาว่าอย่างนี้ ฝ่ายหญิงอ่ะถูกผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาคุกคามตลอดเวลา ผู้ก่อเหตุก็คืออดีตของเขา
ค่ะ
อดีตแฟนของเขาถูกไหม
ก็คือในเพลินนี่แหละ
เออ เขาไปเคยไปแจ้งความนะนะผู้หญิงอ่ะไปแจ้งความไว้ที่สน.ลุมพินี กลัวไง
อืม
แล้วเขาก็มั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องชู้สาวอย่างแน่นอนอันนี้คือลูกชายของผู้เสียชีวิตพูดนะครับ ส่วนลูกสาว ไม่เชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวเพียงอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวทิ้งนะแต่เขาไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวอาจจะมีอย่างอื่นอีกรวมอยู่ด้วย เพราะว่าพ่อผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
เออ
อืม
นั่นน่ะสิ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมีคลิปเสียงสนทนาการพูดคุยที่อยากจะให้ฟัง เขาบอกเป็นคลิปเสียงระหว่างแฟนของนายราเชนคือไก่นี่แหละกับคนรู้จัก โดยทางด้าน ไก่เนี่ยร้องไห้สะอึกสะอื้นตอนที่เฝ้าดูอาการของนายราเชนก่อนจะเสียชีวิต
อืม
แล้วก็บอกว่านายราเชนเป็นคนดี ไก่เนี่ยบอกว่ารักเขามาก เสียใจมาก กินข้าวไม่ลง แล้วที่ไก่บอกมาคบกับเขาเนี่ยไม่ได้เป็นชู้ แม่ของไก่ก็รับรู้มาตลอดทั้งสองคนไก่บอกว่าตัวเธอกับนายราเชนวางแผนจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัด หลังจากงานประจำปีของวัดดอกไม้ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ไปอยู่บ้านนอกด้วยกัน อืม
แกขอพี่มาเคลียร์งานก่อนได้ไหมพี่ห่วงวัดให้งานไอ้บุญเสร็จก่อนได้ไหม งานประจำปี
อืม
แล้วเราจะกลับไปอยู่แล้วแกก็โทรคุยกับแม่พี่แม่พี่จะขึ้นมาวันอังคาร แม่พี่บอกว่าเออมาไปอยู่ด้วยกัน มีไม่มีอะไรก็ช่าง ไปอยู่ด้วยกัน
<sighs> มันเกิดเรื่องแบบนี้
แล้วทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมจะไปอยู่แล้ว
อืมนี่เป็นเสียงพูดคุยคือเตรียมจะไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันแล้วเดือนหน้าคุณผู้ชม แต่ว่า ไม่มีโอกาสนั้นแล้วนะคะเพราะว่านายราเชนเสียชีวิตแล้วนอกจากนี้ยังมีคลิปที่นายราเชนเนี่ยเคยลง ติ๊กต็อก ถ่ายรูปคู่อะไรกับไก่นี่แหละนะคะก็คาดว่านี่หรือเปล่าเป็นเหตุทำให้ในเพลินเนี่ยเห็นเห็นแล้วก็แค้นแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ ถ้าย้อนไปดูประวัติในเพลินคนก่อเหตุเขาเคยต้องโทษร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นปล้นทรัพย์โดยมีและใช้อาวุธปืนโดยก่อเหตุร่วมกับเพื่อนอีกสองคนก่อคดีฆ่าหมกศพเมื่อปีหกหก ในเพลินใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียชีวิตในพื้นที่สน.แสมดำ นำศพไปทิ้งที่กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วพ้นโทษออกมา ก่อเหตุคดีฆ่าหมกศพเมื่อปีห้าหกขออภัยปีห้าหกแล้วพ้นโทษออกมายี่สิบสิงหาคมปีหกสี่สาเหตุมาจากเรื่องชู้สาว ปัจจุบันนี้ ตัวในเพลินไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพใดๆด้วย
ฮะ ขณะที่เพจบิ๊กเรียนก็มีการโพสต์นะครับแต่เดิมเพลินก็คือผู้ก่อเหตุกับนายราเชนก็คือผู้ตายเป็นเพื่อนสนิทกันมากราเชนพาเพลินกับไก่มาช่วยงานที่วัดและเจ้าอาวาสขาดคนขับรถพอดีนายราเชนจึงขอให้นายเพลินเนี่ยมาขับรถให้เจ้าอาวาสหน่อย แต่เจ้าอาวาสไปตามหลานชายมาขับรถให้ วงเล็บไม่ทราบสาเหตุที่ไม่ให้เพลินขับนะครับแต่เท่าที่ทราบน่าจะเป็นเรื่องของความไว้วางใจ ส่วนราเชนนะด้วยความเป็นคนซื่อสัตย์นะครับทางวัดจึงให้ดูแลเก็บเงินที่จอดรถวัดแต่เพลินกลายเป็นคนที่ไม่มีงานทำนอกจากช่วยงานวัดไปวันๆนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับนายเพลินไปทะเลาะกับไก่ฮะก็คือเป็นแฟนกันใช่ไหมทะเลาะกัน
ค่ะ
มีการลงไม้ลงมือกันไปแจ้งความแยกทางกันนะครับและนางไก่นี่แหละฮะ ก็มาอยู่กับราเชนแทน
อืม
นอกจากนี้ทางเพจยังระบุข้อความอีกว่าผุดปมไอ้เพลิน แอบแย่งเก็บเงินค่าจอดรถวัดดอกไม้ราเชนรู้กลัวไปฟ้องเจ้าวาดแล้วก็แฮชแท็กชัชชาติยังเคยโดนไถค่าจอดรถ อ้าว
อืม
มันไม่ใช่เรื่องชู้สาวเดียวแล้วหรือเปล่า
ก็ อาจจะมีเรื่องนี้หรือไม่
หรือเป็นเรื่องนี้เป็นหลักหรือเปล่าชู้สาวอาจจะไม่เกี่ยวข้องหรือเปล่าไม่รู้ตำรวจต้องไปสืบแล้วครับหาข้อเท็จจริงกับกรณีนี้
เออเออค่ะ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ